แล้วไม่เออแล้วไม่กลัวไม่ไม่กลัวที่บ้านที่บ้านประท้วงอยู่ไม่กลัว
ไม่กลัวครับ
ไม่กลัวใช่ไหม
ให้ความร่วมมือกับเพื่อนเพื่อน
อ่า
กลับบ้านแล้วครับกลับบ้านแล้วครับ
แล้วแล้วมาอีกไหมมาอีกไหม
ไม่มาแล้วครับ
มาแล้ว
สบายดีสวัสดีทุกคนและมื้อนี้มาอยู่กับกุ้งอีกแล้วมื้อนี้กุ้งมีอีกเรื่องราวหนึ่งที่ว่าเป็นกระแสดราม่าฮ้อนแฮงในโลกโซเชียลในอาทิตย์ผ่านมา ซึ่งเกิดจากแรงงานชาวพม่าซึ่งว่า เรื่องเก่าหากะจบไปทุกคนก็มีเรื่องใหม่ขึ้นมาอีกแล้ว อ่าซึ่งว่าเป็นเรื่องที่เกิดจากแรงงานชาวพม่าเนาะขอสิทธิ์เรียกร้องสิทธิ์ขอจากประเทศไทยหรือรัฐบาลไทยเนาะทุกคนซึ่งว่า นี่แม่นประเทศไทยทุกคนจะมาขอสิทธิ์นั่นนี่ซึ่งว่าเป็นสิ่งที่บ่สมควรอยู่แล้วเฮ็ดให้ อ่าคนไทยทุกคนเกิดความบ่พอใจเนาะเพราะน่ะ คนไทยแท้ๆยังขอสิทธิ์บ่ได้ขนาดนี้แต่ชาวพม่าขอเรียกร้องสิทธิ์ถึงสิบอย่าง เฮ็ดให้ แรงงานชาวพม่าที่ว่าขอสิทธิ์ในตอนนั้นนะทุกคนได้ถูก เรียกกลับคืนประเทศและเฮ็ดให้สังคมเกิดกระแสดราม่าที่ฮ้อนแฮงโลกโซเชียลกะ ไปเอาลงทุกคนเนาะเป็นสิ่งที่บ่สมควรจะไปขอเพราะว่า ในการที่เราเป็นแรงงานชาวต่างด้าวมาเฮ็ดเวียกงานทำหาเวียกเฮ็ดงานทำหาเงินทุกคนอยู่ประเทศเพิ่นเพิ่นก็ให้สิทธิ อยู่แล้วทุกคนเนาะ และบ่ว่าจะเป็นแรงงานชาวพม่าชาวกัมพูเชียหรือชาวกัมพูชา หรือว่าคนลาวเองนะทุกคน เพิ่นก็ให้สิทธิ์เฉพาะอันแรงงานให้มาทำมาค้าขายหาเงินหาคำก็เพิ่นถือว่าเพิ่นให้สิทธิ์เฉพาะอยู่แล้วยังจะไปเรียกร้องสิทธิ์เสริมอีกให้เท่าเทียมกับคนไทยเลยเป็นเหตุผลที่ว่าเป็นสิ่งที่บ่สมควรที่จะขอบ่สมเหตุสมผลนะทุกคนและเรื่องราวนี้ก็เป็นกระแสดราม่าฮ้อนแฮงเฮ็ดให้แรงงาน คนอื่นที่ว่าบ่ได้มีส่วนร่วมเขาเจ้าเดือดร้อนไปนำและ สิบข้อที่ว่าแรงงานชาวพม่าได้ขอไปนั้นมีหยังแหน่ทุกคนเดี๋ยวกุ้งจะพาไปเบิ่งนำกันเนาะและนี่กุ้งเพียงแต่อยากเอามาเตือนทุกคนผู้ที่ว่า มีความคิดแบบนี้แม่นให้ล้มเลิกความคิดนี้ซะทุกคนเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งคลิปนี้นำกันว่าสิบข้อที่แรงงานชาวพม่าได้ขอไปนั้นมีหยังแหน่
กลายเป็นประเด็นร้อนขึ้นมาทันทีเมื่อเพจนิวชลบุรีระยองออนไลน์โพสต์ข้อความที่เกี่ยวกับข้อเรียกร้องของแรงงานพม่าที่มีต่อไทยดังนี้ หนึ่ง นักการเมืองที่พม่าสามารถมาลี้ภัยในไทยได้โดยต้องออกบัตรประจำตัวให้ สอง แรงงานพม่าที่ทำงานในไทยจะต้องมีที่อยู่อาศัยในไทยถูกต้องตามกฎหมายโดยบัตรเพียงใบเดียวแรงงานสามารถใช้บัตรใบเดียวในฐานะประชาชนไทยและเอาไปทำธุรกิจได้ในไทยอย่างถูกกฎหมาย สาม ลูกหลานของแรงงานที่เกิดในไทยสามารถได้รับการศึกษาในไทยและฝึกทักษะการทำงานในไทยได้ตามกฎหมาย สี่ ออกบัตรยังชีพให้แก่แรงงานผู้สูงอายุเหมือนคนไทย ห้า ตัวแทนพม่าสามารถอยู่อาศัยในไทยได้แบบถูกกฎหมาย หก พลเมืองชาวพม่าต้องอาศัยต่ออายุบัตรได้แล้วอาศัยอยู่ในไทยได้นานๆ เจ็ด ต้องสามารถระดมทุนเพื่อพลเมืองชาวพม่าในไทยได้แบบถูกกฎหมาย แปด ประชาชนชาวพม่าต้องสามารถสร้างสหภาพอิสระในไทยได้ เก้า แรงงานจะต้องได้รับความอิสระในด้านต่างๆในไทยได้ สิบ แรงงานสามารถเปลี่ยนงานอะไรในไทยได้แบบอิสระ หลังโพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปชาวเน็ตไทยเข้ามาถล่มคอมเมนต์กันแบบมืดฟ้ามัวดินเลยทีเดียวเช่น ยังขาดอีกข้อให้สมัครสสสวด้วยเลยไหม บัตรชมพูค่าธรรมเนียมแปดสิบบาทจะเอาทุกอย่างเลยมั้ง จะเอาเยอะกว่ากูที่เป็นคนไทยอีก ตอนนี้ออกลูกเต็มบ้านเต็มเมืองพอๆกับปลาหมอคางดำแล้ว ไล่กลับประเทศซะ มันต้องมีคนอยู่เบื้องหลัง ทางนี้เมื่อวันที่หนึ่งพฤษภาคมที่ผ่านมาซึ่งเป็นวันแรงงานแห่งชาติ เพจลุกเมียนมาได้แชร์โพสต์ของเพจเครือข่ายแรงงานเพื่อสิทธิประชาชน วี หนึ่ง ระบุว่าชวนอ่านแถลงการสี่ภาษาเมียนมากัมพูชาไทยอังกฤษเนื่องในวันแรงงานสากลหรือวันกรรมกรสากลหรือวันเมเดย์ยืนยันสิบข้อเรียกร้องเพื่อแรงงานทั้งผองต้องมีคุณภาพชีวิตและเสรีภาพที่ดีขึ้นในทุกมิติสังคมในนามของกรรมกรทุกอาชีพและสัญชาติเราขอเรียกร้องต่อรัฐไทยดังนี้ หนึ่ง ต้องให้สัตยาบันอนุสัญญา ไอ แอล โอ ฉบับที่ แปดสิบเจ็ด และ เก้าสิบแปด และผ่านกฎหมายที่เกี่ยวข้องเพื่อคุ้มครองสิทธิเสรีภาพการรวมกลุ่มสำหรับคนทุกสัญชาติอย่างเท่าเทียม สอง คุ้มครองสิทธิมนุษยชนของแรงงานข้ามชาติในการแสดงออกทางการเมืองและระงับการร่วมมือกับเผด็จการในเมียนมากัมพูชาและรัฐบาลเผด็จการอื่นๆโดยเฉพาะในเรื่องการปราบปรามประชาชนชาวต่างชาติภายในประเทศไทย สาม ต้องบังคับใช้กฎหมายแรงงานเพื่อคุ้มครองสิทธิของแรงงานอย่างจริงจังโดยเฉพาะในกรณีของการจ่ายค่าชดเชยการเลิกจ้างค่าแรงเงินประกันสังคมเป็นต้น สี่ ต้องยืนหยัดในประชาธิปไตยสากลปล่อยตัวผู้ต้องขังทางการเมืองปกป้องสิทธิในการแสดงออกเดินหน้าภารกิจด้านมนุษยธรรมและผลักดันสันติภาพไร้พรมแดน ห้า ต้องรับรองหลักการค่าจ้างเพื่อการดำรงชีวิต โดยปรับเพิ่มค่าจ้างขั้นต่ำให้สูงขึ้น เพียงพอสำหรับการดำรงชีพอย่างมีศักดิ์ศรีของคนทำงานและครอบครัว หก ต้องผลักดันสิทธิ์ลาคลอด หนึ่งร้อยแปดสิบ วันแบบแบ่งกันลาได้ จนเป็นกฎหมายบังคับใช้ เจ็ด ต้องแก้ไขกฎหมายคุ้มครองแรงงานให้ครอบคลุมแรงงานทุกอาชีพ และอัตลักษณ์เท่าเทียมกัน รวมถึงการปรับลดเพดานชั่วโมงการทำงานโดยไม่ลดค่าจ้างจากเดิม แปด เก็บภาษีอัตราก้าวหน้าและภาษีมั่งคั่ง เพื่อจัดทำรัฐสวัสดิการทั่วหน้าของทุกคน เก้า ยกเลิกกฎหมายปราบปรามการค้าประเวณีคุ้มครองผู้ค้าบริการในฐานะแรงงาน สิบ ต้องผลักดันการเขียนรัฐธรรมนูญฉบับประชาชน ผ่านการเลือกตั้งสภาร่างรัฐธรรมนูญทั้งหมด โดยปราศจากการจำกัดควบคุมเนื้อหาการแก้ไขใดๆทั้งสิ้น
สวยเลย
ดีใจไหมดีใจไหมอ่ะดีใจเปล่า
ดีใจครับดีใจมากครับ
อ่า แล้วไม่เออแล้วไม่กลัวไม่ไม่กลัวที่บ้านที่บ้านประท้วงอยู่ไม่กลัว
ไม่กลัวครับ
ไม่กลัวใช่ไหม
ไปความร่วมมือกับเพื่อนเพื่อน
อ่า
กลับบ้านแล้วครับกลับบ้านแล้วครับ
แล้วแล้วมาอีกไหมมาอีกไหม
ไม่มาแล้วครับ
ไม่มาแล้ว
ไปทันที่บ้านกว่าไปเยี่ยมพ่อแม่
อ่าโอเค
ครับครับ
และไผหรือว่าแรงงานคนใดที่ว่าต้องการเรียกร้องสิทธิ์อ่าให้หยุดซะหยุดความคิดนั่นทุกคนเนาะกุ้งให้เป็นบทเรียนอีกเรื่องหนึ่งที่ว่าบ่ควรที่จะไปขอเรียกร้องสิทธิ์หยังเพิ่ม เพราะว่าที่เพิ่นให้มาก็ถือว่าหลายสมควรแล้ว และที่ตามที่กุ้งเคยรู้มาเนาะว่าแรงงานชาวพม่าที่ว่าส่วนหลายที่มาทำงานอยู่ประเทศไทยแม่นคือโดยเฉพาะแม่นผู้ชายเนาะหรือว่า อาจะ หนีจากการเกณฑ์ทหารมาทำงานอยู่ไทย เพราะว่าอยู่พม่าเนาะเกิดศึกสงคราม และบางคนเนาะทั้งผู้หญิงผู้ชายเขาจะเกณฑ์ไปเป็นแบบเป็นทหารไปแบบเฮ็ดศึกอหย่างจักอย่างเนาะตามที่กุ้งได้ข้อมูลมาและเรื่องนี้จะเป็นแนวใดกะ ทุกคนก็สามารถไปเบิ่งข้อมูลเพิ่มเติมได้ และไผมีความคิดความเห็นอยากเสนอ หรือว่า อยากแสดงความคิดเห็นก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอนี้ และนี่ก็เป็นอีกเรื่องราวหนึ่งที่กุ้งเอามาต้อนมาฝาก มื้อนี้กุ้งต้องลาทุกคนไปก่อน เจอกันใหม่มื้อหน้าเด้อสำหรับมื้อนี้สบายดี